<Beautiful. S 2> <laughs> กับป้าปู่ป้าตั้งแต่เริ่มตาบอดนี่บ่นเลยว่าแต่เก่าคนป้าตั้งแต่ลูกยังหน่อยลูกชิบอันชิบหะชิบเอ็ดปีจะได้ลูกคนหนึ่งแล้วเข้าทีมลูก่มให้เราเรี้ยงเราตาบอดเราบผมได้เห็นจากนี้คณะสิษนเคือนกันคณะข้าวข้าวไปบ่นี่ยนะสิ้นพื้นกางงมีทางการงุ่มใช่เฮื่อนอยู่ใกล้ๆนะกินข้าวกินน้ำมีทางก็ใช้หอยนี่นะขโมยบอยกระต่าย ครับทักทายสบายดี FC พี่น้องมือสุขทุกคนเนาะอ่าสบายดีพี่น้องทางฟังเล่าหลืกับพี่น้องทางภาคไทยแล้วก็ต่างประเทศนะพี่น้องอ่าวิดีโอนี้เขากับมาอัปเดตพี่น้องภายในชนบทเนาะห้างไกลจากตัวเมืองนะพี่น้องมีอ่าไทยบ้านเพื่อนว่ามีคนตาบอดเนาะขึเลี้ยงหลานผู้เดียวนะพี่น้องเพาไม่ลูกมีเต้าเนาะจกไม่เท่ายังไม่เท่าเตี้ยกอย่างนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวมาอัปเดตกันเนาะ ่าถือว่าตาบดแจงเลยตาบดปลาทเท่านะพี่น้องจักเกีดได้เนาะบ่มีทึนบ่มีฮอนคือว่าอลไรอึดเขา้าอึดนำ้ำเ,เดี๋ยวมาอัปเดตเนาะติดตาสน้นกันนะมาในาน้ำทรายบุญมาในพี่น้องเนาะอ่าทางส่งวิถีชีวิตคนที่บ้านทิเก่าทิเคยพี่น้องเนาะมากเลยนึกน้อยเขาก็นั่งเล่นลินล้นอยู่หลายๆเนาะเซี่เชียอยู่พี่นอ้องอะ่ะเนาะนี่มาฮอดเฮิร์ดเราแหละเฮิร์ดแล้วกั เป็นเฮิรนธรรมดาเนะะเะาะอ่าปอยไงปอยไดพี่น้องเป็นเฮิรนตะกี้เนาะสมัยช่วงเล่าคือจริงๆมัอน,ะนอ,อ,อยู่กับผัวแล้วนะเนาะอ่าคือเห็นแล้วพี่น้องเนาะเล่าตาบอดคือวอ่าอาศัยชื่อคำรรชื่อแก้วไอ้ช่างแต่นี้แหละพี่น้องเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะชนบทอ่าเฮคยฉัน,นนะธรรมดาอยู่แต่พอมีผู้อยู่เนาะแล้วเนาะ,นะพี่น้องเลยอ่ะ แต่กบมาติตาส่งน,นกันเนาะในยินเพิ่นว่าบุพยาติพี่น้องนอเนาะแต่กะยังบ่หูข้อมูลเท็จจริงนะเพิ่งชิมาอัปเดตครั้งแรกเนาะอ่าไม่เท่าเตีงอย่างนี้พี่น้องเนะาะเดี๋ยวข่าว่าติตาส่งน,นกันเนาะว่าสิเป็นยังไงอ่าเนาะสถานการณ์สถานการณ์ยำเย่บนปพายนะพี่น้องอืม พากัเล่นนะนี่บ่ฮะเฮ้ยไม่ตกเด้อยเด้ขึ้นยังกัน่ะสบายดีไหมท้าวสบายดีเห็นมหมาห่านเห็นบ่เห็นอยู่เห็นอย,ย,ย,ยู่ยยพ่อขมุ่งพอขมุม่งตาบอดเจงเนาะขมัตมงตา,างขาว เจ้าไปตาบอดมาจากพีเลยตาบอดพากาปี้นี่เนีหนักแหงเนาะยูยูกระพริชอะไรเนี่ยยูกับลูกคนหนึ่งเราไปเชลเลยอยู่เพื่อนเราเฮ็ดยังเฮ็ดยูเฮ็ดกินบ่เอกเฮ็ดยูเฮ็ดกินชูแม่กินแม่ผู้หญิงหรือผู้ชายลูกจ้านี่ยจักพีเลย

ลานจะบอกผู้ตาบอดนี่เด้ผู้ใดเท่ตาบอดเนี่ผู้นั่นบอกอืมเท้าผดเมือยปุ้นแล้วมาลีนคนไม่อะไรชพาดพิษบ่นี่ยผู้นี้ตาบอดนะมันจะนั่นจะัมันบอกี่มันจะทามันบอกห้น่ก็พบ้นแต่กีแต่กีนะยเห็นบ่เห็นต่กีเป็น เศร้าเปเหลือลอบ่เห็นนี่ตะกี้เ็นพอไปพอมาเลยนี่พีนี่แล้มันนักไอ้บวนไปแล้มันมันม่วไปเลยเือจะชำพาดไม่เท่าพิษพี่น้องไม่เท่า,ทาต้งพูนี้เนาะเออไม่ท่าเตงโอ,อ้ขอโทษลายไม่เท่าเลยเออคลือโดพู้นี่ไหมากูไปชี้ก่จะ้าไม่ใช่โทษอบอย่าไปไก่อย่าไปไก่ยไห้ามนั่น่ <Okay. S 2> พอทับท่าเอมบัจื่อพอแลเน้อวันเชนอบจย์บัจจย์นะนั่นเราขชามาอไผแม่บุตรอจจัดมันวะลายปีแล้วอ่เจ้าเป็นมันนี่นะได้ประเด็นแต่ได้ปะีบวกเห็นนะ่ไปพ่มาบันี้มันอะไปพอมาบัดนีอะไแก่แล้วเห็นแก่แล้วเห็นเด็กหลานแก่ให้บเห็นอง่าเจ้าเจ้าได้ลูกเจ้าคนเจ้าน่ะผู้เดียวผู้เดียว ลูกเจ้าไปใช่ใช่อยู่เพื่อนบ่ได้จะปีได้ลูกเจ้านากาได้บ่เจ้าเอทฮะลูกมันละชาเอทปีชาเอทปีร้านร้านอยู่เพื่อนเถึงละร้านเจนี่ฮะลูกมันอะไรนี่ลูกอย่างร้านอย่างร้านเล่นแหม่มันแหม่มโบมีแม่บ่มีเออแล้วก็ตาบอดผัดเหลียงร้าน คอร้เาานเเฮิรนเฮิรนนี่นะเป็นเฮิรนลังตะกี้ลูกกับผัวบ่หรือว่าเจ้าพ่ทานในผัวบ่ได้ได้ได้วเฮนแต่พ่อแต่แม่พูดจังได้เฮิร์นใหญ่เฉยนาะเพ่น้องเลยเออ พ่อจะไปใช่ใ <substit> ช <uting> ่ขออนุญาตถามพ่ับป้าพ่อป้าตั้งแต่เริ่มตาโบสก็บ่นถือว่าแต่เก้าคนป้าตั้งแต่หลวงยังหน่อยหลวงชิบอันชิบหักชิบเอ็ดปีถือว่าผ่านความลำบากแต่ใดแล้วทุกคนเลยอายุกับลูกช่องค้นหอดอายุกับลูกชองคนเลยต่อมาเลยลูกเลยไปช่างครอบช่างคู่จะใช้จังไดลานมั้ี่งในที่อันนี้แบบเราอะไร บอผัวแล้วนะอยู่บ้านเลยผัวเมียเมียอะไรบ้างเมียอยู่บ้านเราลูกลเระเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายลูกฮะชาดก็ได้ลูกคนหนึ่งแล้วทิมลูกให้เราเลี้ยงเราตาบอดทิมโดนทิมลูกให้เลี้ยงนี้เลี้ยงหลานตาบอดบริเ็ณไรบ้างยิ่งน้ำบ้านน้ำเมืองนี่มัีเมืองหายกินเจ้าเั็นได้ ล้วบ่เห็นจากนี่ค่ะ้สิคือเพื่อนกันเราข้าวข้าวไปบ่นี่ยนะซิ้นเพื่อนก็ะงุ่มไปทังกลางุ่มใส่เพื่อนอยู่ไกล้ๆนะกินข้าวกินน้ำไม่ทนก็ใส่คอยนี่ละกับม่บ่คอยกระตายน้ำกรน้ำแมลีแม่ได้หาได้หนยได้กระเพยได้แลวกับบ่ม่เงินมีข้าวไปได้มีเอ้ปุ้ย ว่าเปหกรดบีาหข้าไผ่ขาก็ตัดลเล่น่ะยังบนด้ตัดข้าไผ่เลยตัดแล้วเป็นผู้ามันใส่ข้าวพืชข้าวผักบนเนี้หันคาหมูเก็บคนถอคนทางกับบดได้นาหมูบ่มีสิาย่างไก่เป็ดย่างกับบ่มีแต่เขาชิกินเมื่อนี่มื่ออื่นนี่บ่มีเลยนะมื่อแรกนีมก็จว่าบ่ม่กับพเจักนอีดูว่าใครหันจนทนทางเลยเนาะ มีแต่เฮิรนลอนจอนเฮินกันสมัยตั้งเตพ่อแม่พุ่นก็เลี้ยงบังดูหันสาลกับสิไปงุ้งงงขานดุยชานกับสิฮักอยู่ได้นหมเออที่จัดโต๊ะนเฮ็ดได้จากชิชื่อว่าผู้ใดไเป็นหลานตีงบไงมบ่เอองบไปแล้วก็โมบันเมืองกาสมบัอเรืองแม่เออจว่าลานช่บ้านเมืองเลเบ้านแดนเลอได้จกพี่ได้หลานน่ะ หากอะไรปีชิบเดือนดิปีชิบเดือนนึงเดือนอันเดือนหนึ่งวันที่หนึ่งกับพัที่สองปีอันลูกชายจะนะเราเห็นด้วยกินอยู่เฮิร์ดเลยเมีย่ยเราได้ใช่เมี่ยเขาเมื่อ,อ <c oughs> ป้ากันแล้วยากันแล้วเออเขาอยากเบื่ออะไรเขาเมื่อก็ทุกยากยุ่งแล้วเอาเขยากเลยเนาะเอาเข้ามาแต่งเลยแป๊งก็าอะสักทีมันทุกยากแล้วเขาก็นนี่แป๊ะเนาะบกุมเขาเลยเนาะเขาเมื่อแล้วเขากับป้าลูกให้เลี้ยงให้พุทธบ่อนนี่และเลี้ยงเขาบกุมมันงงไปทุกอยากเนาะแถมยังมาตาพอดอีกบ้านนี้ใส่กินเพิ่งน้ำ คนไทยบ้านหรือว่าเพื่อนใกล้นะทุกคนว้ยยู่นวยกินหรือว่าน้ำในใช่เนาะลูกลานกับใต้น้ำไทยบ้านไทยเมืองเลยแล้วไปหันเข้าไปหายไปหนีอเข้าไะหายปู่ปูด้อูด้อห้าปู่อดูกับปูสิงห์หายกันเนาะคือว่าเนาะ มาคือลมบัดจอดตะบอนบัดเข่าเลยเขาคิดเขื่อนนอเขือดไกลบ่มี่แหละตั้งให้ผู้ถวยผู้ขั้นญาติญาติพี่น้องทั้งเจ้าก็มีบ่หรือบ่มีเลยเนื้อพี่น้องไกลตายหมดเลยหร่ายบ่ได้ตายผู้ชายเขาอยู่เพื่อนลูกเพื่อนเมียเขาบริมตั้งใกล้แล้วแต่บะมี่ทุกเจ้าผู้อยู่ใกล้นะบ่เนี่ยบะมันพี่น้องแล้วจะเชิดได้บ่ให้ไปต้นนี่นะให้ไกลต้นให้กัน คือว่าเอ็นดูเข่าเอ็นห้าคาดแน่นหลายออพวกระนัออ้นมามามา,าว่าให้ผู้ใหญ่เจ้าหีช้ชงชาแลน่จ่ทอนบ่ได้ลายก็ไเข้าให้ลักกินบ่ได้ลายก็ได้เขา้าเ,ขาเนาะออมีเขา้ากินอ่ได้เขา้าหรือมีปลากระปองอย่างเนาะ ดูบริกรรมเหตุไดบอมักิดกระคอบ้านเกลือกระคอบ้านคอเมืองเป็นนวกับคอคอกันเนใครไข้เด้คพอไปคอได้นี่พตาบอดจะไปขอกันได้ไปก็ไม่ได้ไง วันนี้ไม่หายวันนี้ลูกใชยกับมันบมเไปตาหนะมันตื่นว่ามันไฟกัเบร็กอ้เขีเี้ยนมนเพราะด่านพอดีจะท่าป่าเดิ๋ป่านนู้นจะขอขบ่อ้าวหวานนอนาจะท่าปานุูนจะลู้ให้กับหุจักมืดประวัาิเราหบาทนี้ยบาทเนอะไปใส่กระจุงไฟขับไปใกล้อหขวานแลสีหนาก็คือเดียอมัรับไฟบ่ได้ดอกนน คนเบินหุงเนาะเออเบินหุงกั่ละบ้ากันดับหนึ่งแล้วบาดีบมีแนวกินเนี่ยไเข้ากขึ้นน้ำมี่นอเาะแต่าบหนหุงไม่แนวกินแนวยำไข่ยุ่เนาะมีลูกยืนมาแลกกไข่ได้ลูกเรือลูกกับผไม้ยืนมีเล้ะลูกเาไม่กเป็นคางใช้กระปินนาใช้กอแม่กอกเป็นยังเป็นยังไม่เลอกก็ได้น่เลือกก็ได้เป็นยัง ไอ้คือกินกุรูณมเนื้อหน้าเล่าสือแล้วก่อนมันบดถูกอัลนีเล่าหนันอ้นอกก็เขาก็อยู่เพื่อนเขาขัดถูกแล้วพาสีอยากมาใกล้ฮ้าแน่นเลยเออเอปแลว่าเซื้อแด้ไแมชืว่าเล่ว่าเฮือนเทุาบอว่าพื้นด้อยเออไพก็ะเ็นเมื่อบานรเมื่อคือเล้ท่านรงเพ้าวาชัจ้าแม่เ่าว่าอล้วมาพนแบานนีชุกทำรัเก็บกัมอีสังกัรบัตได้แล้วก็ได้บัตรมาได้แล้วก็ได้ เว้นาทางกัยังมาดอกแมมูพอกีพอบ่มีแต่ซื้อเขากินกันยังบ่มีลูกเอ้ยเอ้ยน้องตัดบัดวบัดข้าวไผ่นี่ไผ่เชียให้ใจฮะข้าวไผ่ลยนลูกใลูกไดเลยนอรเลยมันบ่นักเสือกติดนี่เข้าเนยืยเบือยืมนออนักเสือก็ยืมเบือยืมนี่บ่อนานนะพนี้บ่นี่หัานว่าแต่ห่านว่าแต่เงินไปยืมชอกเชมยังคนยังไม่ได้ใช้ นี่จำเื้อเราได้แต่ขนมแล้วเนี่อขนมนี่เยอะในขนมขนนใม้ลานี่เนาะสลัดหน่อยปลาไก่สลัวนงไงเอียเน้อวางนา้างอาวอาวเอาหนึ่งวาค่หนึ่งากินย้อนยิ่ดอกคนเป็นโร มากินนี่กินข้าวเรื่องใน้านี่กินข้าวแทมันมามันย่าเกินข้าวมอะไกิเกแกนแน้แน่มันไม่เคยได้กินเนาะไปกูะนข้าวขาแรกแก่ผัดหม้อ้แก่ข้าวาเข็กินเรือคนแก่แกบุเป็นนอกไให้ไม่เท่านั่งแก่เฮยน่ะแก่ดูนะ บรนหุ่่งชี้แกได้แกขนมให้หลานก็บบเป็นบ้าชีเล่าด้วมันเป็นบนไหนแม่แกเห็นไหมวันคันบอกแกให้กับบริกินเลิกเบอร์เขาแกคือกัาคือไหว เออจับกามาอยู่นอกมือซาว่าอใคบอูกู้แล้วมาสมให้มาบ้านเม่บนบหจักนะฮักหจักนี่กงเห็นเห็นเขาวานะไปไทไทยเติงติงเลไม่เท่าติงเนาะ่แต่เดือนไ่แตหาเดือนกกับบริเปง่มีเงินเตงซื้แล้วหันปเตง กเตีงเนาะเออยน้องไม่มุเจ้าแล้วเออนเขื่กับจักอันนี้กันจับจะบงเพื่อนจะห้าเออห้าน้องอยู่ให้นี่จมันถับทัวอย่อันนี้ได้ง่ายชี่อว่นชื่ลงเลยอะง่แต่พอจะแม่ตะกี้ตะกี้แห้งคักแล้วีมันคว่ำมาพีได้มันสิคริแล้วเลยน้องอยุ่ให้ดูดูทั้งชาะกนเนียงคือว่ามาลำโดย ว่าซื้อคืนไปเมือนาก็ปแตตกเายายามจะขูบลนลงกะหมาเขาบหมูกงน้ำล่าหมูเช่าหมือแรงงานแล้วลุกใส่หมกเขาเขาเรากนนึงเองคนใดเข่าพี่แลวก็ไผ่กับกะทงอยางเออบริชเชนกันเลยพค่ปัตติโมนึงกับอันเต้ายังคืนไปดั้งมันนึงกับเต้านี่บริชเชกันเลยจักเชนเลยเนาะ กระ่อยรนุกไพ่ห้าลก็ถือบ่เห็ดหงอยกับโบเห็ดยู่เอาว่าพ่อที่ว่าพ่อพี่จะนะขึ้นหนาไป้าเอาเห็อยู่่อยหนึงเข่าเปล่าไ่เห็น่อยได้อเหย่เนาละพ่เด้ทเอาห่อนึ่่าเปล่านคอได้ท่าท่า่าท่าทาท่า้าท่า่าาท่่า่่่า่่ว่ามันา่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 าเองนะกะกะกะเอา มีละแปดชินเ็ดมอบอาสุาพมาดิเข้าอีนระวังเข้าอันบอนี่ระวังหกป้ายหกิปหกิป้ายนี่อเ็ิยังหกิลยสิข้าวปชิคอยวอุ้บดจื้อเลยเนาะบดจื้ออยุเลยปะเนี่ยเออเพรว่าวาเอาสักเจ็ิก็บิว่าหกิน้าคโเจ็ดินาะปีเนาะ เออนนองก็ไม่ทำตาบอดแถมเลี้ยงหลานนี่เห็นได้อาใจที่บ้านที่เมืองเนาะเบอร์ัใช้บ้านเมืองอะ้บบนี้อาบน้กันแลเมืองกันแล้วขับขี่ี่เอาขี่ได้ทันทั่วแต่เอาไปีไปอออกก็บ่ไปหอมอ้นคอยเอามีตัดเล็บดีและตัดไมนี่อรกตัดมื่อนี้เราบอกผมชื่อในเล้ยหลานในลานเราเนี่ยเพิ่นสุชาเพิ่นเพิ่นกาแฟ ทั่นไรเป็นวัดแตกวัดแตกไปจะวันสีเดียบก็ควายสีเดียบเยอเลยาบ้านให้หอนใช้มาสิแกหั่แตกอ่ะ่นี้แล้วหมาช่วนี้แล้วบึงผึบ้านเมืองบเบึงกับบอบึงใตยแล้วบวบแล้วอืมเนาะเป็นเป็นรวัดชนะลานเป็นวัดเวนได้ปะเนี่ ก็อี๋บัวด้อกแหลพี่น้องเลยเนอะเห็นแ <c oughs> หนละเฮิร์ดลากแล้วทำงานพอได้ยุยุแต่ว่ามันเป็นหุ่งนี่เลยเนาะมันถ่ายจากเชจันทร์ใส่แต่แถวบ้านแถวเมืองเนาะขออนุญาตขึ้นเบื้องในเด้อหน่อยนึ่งเด้ออืมขึ้นไปก็ธรรมดาอยู่แต่เฮิร์ดเฮิร์ดยังใครอยู่ซ่านแล้วนี่สิฮัก้องหาใหม่มา ชับให้เนะาะยันไปชาดเลยนะฮะพี่นอ้องงมเท้าคนเดียวต้องได้มีเสาเนาะมีเสาอ้อมไปในยันละตกชาดเนาะมันรูปตรงไรพี่นอ้องเลยนะอยูพ่พอดีตาลราพังเนาะมีลูกคนเดียวกะคือว่าวแหละหมดเลยที่เพิ่งผ้าใส่เทมเาหลานมาให้อ,อีกนะเนาะงมเท้าคนเดียวเลยพี่นอ้องเลย อนาะบ่มีชาวยากแล้วพี่น้องเฮ้อลมบัจอดตะบอดตะเทาเนาะยากเป็นความแค่นี้แถมยังมีลานนี่แหละฆ่าน้ำลานนี่แหละพี่น้องขึ้นชิลงเนาะนยากเนาะอยู่นยในเฮือนก็นย้ายจฉชื่บอบริมมี่อย่างทุกคน นะโอ้ยอ,อะนี่พอ,อลุมมานึงเนาะอ๋อเฮ้ยพี่เอือคือว่าเลยเนาะนักชุดก็คือบ่มีแนวกินในครบจะกินเนาะ,นะถ้าได้มีปลากระป๋องหรือว่าอ่าเข้าเนาะคือว้าอะไรเข้าก็บ,บ่มีทุกคนเลย ต้องได้ใสเ่เฮิรนพี่น้องแต่ไรมานนเนาะลำพังเพิ่งลอดเขากัคือว้าวแหละเห็นใจว้อนผู้ใจบุญเนาะช่วยเหลือสังคมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเลยเนาะเพิ่มทุกทีเริ่มใจ่ใส่ฉาเนาะพี่นอ้องเนาะเฮิรนก็เฮิรนใยนราเนาะพี่น้องแต่มันบ่มีอยู่เนาะคือว้าวแหละหลักคืนเขาอันนี้เฮิรนอันนี้มันเป็นเฮิรนก็เฮิรนเขาแต่รุ่น พ่อแม่ของเราคุณได้ถึนะนะง moment เราเนาะนลุ้นพ่อแม่เนาะแต่โดนแล้วนะอ่าเนาะแปลว่าได้ลูกชายผู้เดียวผมมันบวคข้าวคูญก็ว่าแล้วแถมได้หลานเนาะอ่าเมียก็คือว่าบุกุ้งข่าวข่าวกับมือปะเฮ็ดให้ยังเหลือแต่หลานบปะนี่อ่าแม่เท้าตาบอดนะเนาะแถมเลี้ยงหลานชีเลี้ยงจังได้พี่น้องมาใส่แต่ไทยบ้านไปเมืองเนาะเพิ่งผ้าใสา่เข้าจะกินกับบะหมีนะ่เนาะ ก๋วยละคือมาแลกี่ก็บ่มีขางแนวกินนี่อ่าพี่น้องเลยหันยุ่งยากเลยย่างเนาะอ่าในเลิกการเพื่อเห็นคลิปนี่ก็ช่วยก็ไลก์ก็แชร์เนาะช่วยเหลือสังคมทุกคนเนาะอ่าเทียบบ่ฮะบอนมาดินจะแชร์อย่เนาะอ่า แต่ละมือแต่ละวันเรายู่กับลานนี่แล้วเนาะเด็กน้อยแถวเค่ในบ่อนเฉี่ยวมาลินบ่อนลินอยู่ลมาลินบ่ลินอเลยพเนาะยไคันย่ามันยาห่อนแห้งเต็มอยู่นี่ยูเฮิรนไกลนี่ก็ได้แต่ให้กำลังใจเนาะเฮ็ดไชยกันกับ่ได้กันได้ก็เพอได้ยืนแต่คขาเคิดนะ ก็ได้หาิบนามบ่มีกับบ่มี่โอ้ชนมดบานเห่าชนนี้เละคงกบคงกินนั่งเลยอยู่จนบ่มีที่พึ่งพี่น้องเอ้ยเหือแห้งกะคือว่าละเทาเลยเนาะจะทานว่าปลาอรีทานอลีเราไิกินกัพ่อได้เยอะจแบงข้าวบ่วไตมีชอบไปใช้กะบ่ัด้เท้าเท้าเพื่อนงชาตเพื่อน อยู่ไกลบานอยกบ้านน่ะอยูบ้านนี่บมเนว่าชิ่อยู่กับบยกระนอกขครอบครัวกระน่อกเขาปนคนีบ้นรูกระห้างบุ๋มีห้องบุมี่นมูกบอยกเบิ่งห้ามรบอกกรับิดแค่แม่แท่งก็จะเข้า่าว่ากรหน่อกไม่บอกกระหน่อกเป็น้ากะจะเป็นสี้าได้ได้เป็นจ่ากับเบนู ปอนเข่าปาบลานยังบดือนั่นเป็นอ่ะันเนหนาใจแกกะเนเอนั่นเปนหนาใกเปิดมันขึ้นแล้เปิดหนามันกระกลุ้มเอ้โอ้ยลามพดี๋ื่อว่เน่แม่เท้านีื่อว่อดแม่เท้าเจ้าบ่น่่อยย่ลไกะเล่นเลยชื่อคอกันเนาะก็ได้เป็นมือก็ได้ลานและนอนนะมเนาะอนมันี่แหละ อยถได้มาสาวกนอรับแล้วร้านหลักหลักเห็นก็ขึอยู่หมเห็นแล้วมันใบหนุ่งเห็นแกลางเ่นก็เห็นัขึ้นก็เห็นเช่มันบจอนเื่อขี่วันน่แหละก็้มกับวากลานนอได้แล้วก็ขึ้นเหเเข็ดว่าบนอื่นนักสุดเลย่นองมาเจอแล้วเนาะแทมเล้งลานตาบอดเล้งลานตามลำพังเนะ เขาชิกินกับ่มีเนหาชิหมคนเฮืนไก่อดูนะบ่มีญาติพี่น้องได้พี่น้องคนเฮือนไก่อดูตนชงชารเลยให้เธอเล็กเธอหน่อยเนาะคือว้าเลยพึ่งพิ่งมุ่งไปจกสิพิ่งได้ในเข่ากับครอรัวกะเนาะปัด่เมนญาติพี่น้องอีกก็ย้อนความอดูตนชงชารเนาะโอ้ยพี่น้องเ่ไเห็นลกรอดสงสารบ่ได้ขว บ่มีเรากตักมาให้เห็นแดดอันที่เป็นหนวดกะได้บ,บ่ตักมาให้หายที่นี่คุณนี่เงื่อนไหนก็กะมันกับบ่มีเป็นได้เห็นมากกะเรื่องไม่เก่งหายเงื่อนได้กำลังใจนะมันพี่น้องกับหลานผู้นี้แล้วเนะาะเฮ็ดให้ชูต่อนะอดทอนนะพี่น้องเลย อ่าเพิ่งเห็นคลิปนี้ก็โชว<ร><ร>์ก็นนกไลค์กดแชร์พี่น้องโชว์เรืจังคุ่มเนาะคือเห็นแหละอา่าบาดเจ็บเนาะคนสู้ชีวิตตาบอดพี่น้องเลี้ยงหลานโดยลำพังเนาะลูกชายผู้ที่กับมันเป็นเป็นนั่นลูกชายอยานะนะคนธรรมดาเนาะเป็นอะไรธรรมดาเลยมีแต่เล่าไปหาการให้ยืงให้ยุหากินยุบอดแต่ละมึงก็ไป้แบบปกัไปแบบมาป้ายกับมาป ลินล้นน้ำบาดน้ำมือ,อ,ยอยนจนเ่าได้เพิ่งผ้าอาศัยนะเนะผู้ดเดียวก็ได้้ัวสีน้อ,อ,อ,นองเย<ร>จักชีวะใน,ะนะไหนนกเห็นหุ้งเลยงอมท้าออกไปทั้งเลือกอะงงอมท้าแต่พื้นชิดังนะได้หันบนพูพืชละผา ชิ้นจะ like oh. ่าสิถมืเี่ย่างท่าวงมพืชสมดนได้เออตั้งแต่พืชแล้วหายตั้งแต่เออหายแล้วี่้นเขาเฮ่อ่ะมุนแลวนะดุนแลวมันนะเอาไปดิไปดิเด้ หัวผู้ชา่กับไปกายมากายอยู่นี่กับบูจักวันนี้เอันีผู้บอสนี่ผู้บอกที่บ้านาเราราตาบอสโอเคนี่ ผูอยากช่วยเลยจังพมมนาอบริจาคขึ้นเลนแห่ไดบริจาเราจทสถาที่ายุบอกเก็เหตอยไก่ตบางเลยโอ้ไก่แล้วผู้ตางวัน้รนถอยผู้ขึ้นมือน้องคนหนึ่เโอ้ที่ทอเลรียญเลยบริจาค ก็คือว่านัแลกัดเนุ่มยาดแต่กมาเห็นนี่ลำบากเลยเฮิ่นนี่ก็เฮิ่นเก้าเก้แต่ลุ้นพ่อแม่เราพุณได้พี่น้องต่กี้พเนาะมาหอดตัวเองก็ได้เป็นลูกนี่ก็ยากลำบากและอะไรยางเนาะจากว่าพุดเขาอะไรันบ่พ่อในชันมนำ ลาบอดอีกที่น้องถัดมาเลี้ยงหลานอีกบ้านนี่บาบอดเลี้ยงลานบอดเลี้ยงหล่าทานก็เคยเห็นนี้แหละ <c oughs> หเกิดมากับพี่น้องเลยยากเนาะช้างแหละว่าจะ,ะเข้ากองวะ ขันเยอขนมมายืนเล่นเท่อเช่าขนมให้น้องดีใจนะเช่นกินขนมเนะมาเห็นพี่น้องลินน้อนเช่าเช่าอยู่พี่น้องเดียวเช่าขนมให้เขาเนาะนบมาเด้ออ่ายังเฮ็ดมาและกอไปย่างเฮ็ดมาและกอเนี่ฮะ

เออแกเป็นยังบ mm ่คนนี <an> ้ฮะยไปเลยอได้กินขนมไปแล้วพี่น้องคนเออลาบตะเตงเนาะผู้ทีตาบอดนี่แหละพี่น้องเนาะเนี่ยการให้ขึ้นมีความทุกอย่างนี่น้อ